มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เข้ม หัสวีร์พระเอกดังเข้ารับคัดเลือกทหารกองเกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าเป็นช่วงกับการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางชายไทยที่ถึงวัยต้องเข้าเกณฑ์ทหารตามกำหนด โดยล่าสุดเมื่อวานนี้พระเอกหนุ่มเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลก็ก็ได้เข้าไปร่วมรับการคัดเลือกด้วยเช่นกันที่จังหวัดบ้านเกิดของตัวเองณที่ทำการอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬหลังได้ยื่นเรื่องผ่อนผันครบเกณฑ์ห้าครั้งแล้วครับ และเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเข้ม หัสวีร์ได้จับใบดำใบแดงและผลปรากฏว่าหนุ่มเข้ม หัสวีร์ได้ใบดำโดยหนุ่มเข้มได้เปิดใจว่าความรู้สึกในวันนี้เป็นธรรมดาที่รู้สึกตื่นเต้นแต่ผมมีความตั้งใจที่จะมาจับใบดำใบแดงอยู่แล้วครับ เพราะคิดว่าเป็นการทำหน้าที่ของลูกผู้ชายจะผ่อนผันหรือมาจับใบดำใบแดงก็คิดไว้ว่าถ้าจับได้ใบแดงเราก็ทำหน้าที่รับใช้ชาติให้ดีที่สุดแต่ถ้าได้ใบดำก็จะทำหน้าที่ของนักแสดงให้ดีที่สุดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ